ดีจ้า วันนี้ครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทู แต่ไม่มีปลาทูเราก็จะใช้ปลาแซลมอน ปลาทูน่าในน้ำเกลือนะคะ ตอนนี้ก็คั่วพริกก่อน คั่วพริกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำโขลกให้ละเอียดจ้ะ โขลกให้ละเอียดเลย โขลกละเอียดเสร็จแล้วก็นี่ค่ะ พระเอกของเรา เราไม่มีปลาทูค่ะ ใส่นี่ลงไปเลย นี่ใส่เข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตำตำตำให้มันละเอียดให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้โขลกเรียบร้อยแล้ว ก็จะปรุงรสด้วย น้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ปลาร้า